สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เอทไมล์ครีค นะคะ อยู่ใกล้ทะเล เราจากที่เราแคมปิ้งเดินไปตรงเนี้ย ทางเข้า เดินไปประมาณไม่เกินยี่สิบเก้าอ่ะ ก็ถึงทะเลแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ก็คือ set up เต็นท์ของเรา เรานอนในรถกันคืนนี้ อ่า ก็เพราะว่าวันจันทร์วันอังคารจะต้องไปรับคีโมอีกสี่รอบที่เหลือก็เลยคุยกับคุณพ่อว่าขอไปแคมปิ้งได้ไหมสักสองคืน จริงๆเรามาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อเมื่อวานนี้แล้ว เราก็จะอยู่คืนนี้คืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้าน ก็ห้องนอนเราอยู่ตรงนี้ bedroom
You want me to open that up so you can show? Or?
Yeah, be a bit แล้วก็มีอันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก แคมป์ไฟน้อยๆของเรา ดีมากเลยอ่ะ ซื้อมาจาก eBay Say hello สิ baby
Hello.
<laughs> คุณพอขออภัยในความรก แล้วก็นี้ ตรงนี้เราจะนั่งเล่นกันตรงนี้ ตรงเป็นโซนที่นั่งเล่น ส่วนเราจะกางเต็นท์ด้วยเต็นท์ใหญ่ ก็คือมันเป็นของเต็นท์ของคิง แต่ว่าตัวเต็นท์ข้างในอ่ะ มันไม่ใช่ มันเป็นของยี่ห้ออื่น ความกว้างคือสามคูณสาม เราก็จะใส่ของไว้ข้างในก็คือครัว เพราะว่าวันนี้มันพยากรณ์อากาศมันมีฝนตกแล้วมันก็ฝนตกไปแล้วเมื่อเช้านี้เราก็คือเก็บทุกอย่างเข้าไปไว้ในเต็นท์ ซึ่งในเต็นท์ก็จะรกมาก นี่ก็คือจะเป็นห้องสุขภัณฑ์ของเรา ห้องสุขา เพราะที่นี่เขาไม่เขาไม่มีอ่าสุขาบริการนะคะ เราก็เลยเอาของเรามาเอง เราก็มีเต็นท์ แต่ว่าเด็กหน่อยเราจะเปลี่ยนแล้วเป็นแบบห้อยข้างรถ เราว่าอย่างนั้นสะดวกกว่า ส่วนส่วนอันนี้เราก็ปิดเอาไว้ มันจะรกมากนะนะ ขออภัยความมืดมน ดูสิรกมาก ข้างในก็จะเป็นครัว ก็จะรกๆแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ประณีตอะไรนะ เพราะเรามาพักผ่อน ไปเราก็โยนโยนไว้ก่อน ถึงเวลากลับบ้าน แล้วเราก็ค่อยเก็บ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องนอนของเรา อึ๊บ B can you open the other side? เราเปิดข้างนี้ดีกว่านะ มันจะได้ไม่ ก็เราก็ set up ที่นอน
We got the other side open out there.
bedroom เนี่ย Can you get your box out?
Yeah.
อันนี้คือ bedroom เป็นเตียง เตียงสูบลม เป่าลม เป็นอืมที่นอนแบบเป่าลม แล้วก็ แล้วก็ปูแบบ อันนี้นอนได้สบายไหมในหน้าหนาวเพราะว่ามันหลายชั้นมาก หลายชั้นมาก ๆ เลย ดูสิ คืออุ่นแล้วเราก็เอา เราลอง ลองด้วยตัวทำความร้อนอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเดินทะเลนะ B we go to the beach.
Yeah.
Put my uh, iPad in the car, please. Oh, I have to close the door too.
Huh?
Close the door. เมื่อวานนี้set up tent มันก็เหนื่อยแบบเหนื่อยมากเลยไม่ได้ถ่าย ความจริงตั้งใจว่าจะถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ามันเหนื่อยเกินไป คนป่วยไม่ไหว ยังไม่ได้ เดี๋ยวคุณพ่อไปปิดอ่าไปปิดประตูรถละ ประตูท้ายรถแล้วก็ นี่ก็คือเราจะทำแบบกันกันความเย็นมันเข้าหมดเลย คือเราจะอืมมันยังไม่ได้ไซส์ตรงข้างหน้ากระจกหน้านี่ต้องทำใหม่ แต่ว่ากระจกข้างอะไรนี้ก็โอเค แต่มันต้องทำให้มันแข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยอะ่ะ เพราะว่าเราใช้เวลโครติด เป็นเอ่อเป็นเวลโครแล้วก็ติดไว้ แต่ทีเนี้ยเวลาหนาวอ่ะ กาวมันเหนียวไม่พอมันก็จะหลุดเราต้อง
Well, you don't want to go to.
เราต้องซื้อแบบใหม่
Are you happy leaving the fire unattended?
We don't go that long. We just show them the beach and then we'll come back. คุณพ่อบอกว่าแน่ใจเหรอว่าจะ leave campfire ไว้ แบบนั้นบอกว่าเราไปไม่นานหรอกเราพาทุกคนไปดูทะเลแล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับแล้ว
Yeah, show the little stream.
พาพาไปดูว่ามันไม่ไกลเดินไป ทะเลก็น้ำใสมากเลยนะ เพราะว่าด้านข้าง ด้านข้างตรงเนี้ย เป็นอ่าเป็นน้ำจืดเหมือนเป็นคลองน้ำจืดอะน้ำก็ใสใส แล้วก็คลองน้ำจืดไหลลงมาทะเล เห็นไหมเห็นทะเลอยู่ไกลๆตรงนู้น ก็น่าจะประมาณเกินสิบเก้าเลย How far from the campsite to the beach?
Around a hundred metres.
ประมาณหนึ่งร้อยเมตร <laughs> เราก็โมสิบยี่สิบเก้าไม่ใช่จ้ะ เดี๋ยวขากลับจะพา จะพาเดี๋ยวพาโชว์ของน้ำใสด้วย น้ำทะเล แต่ว่ามันจะมีสาหร่ายทะเลแบบเยอะ เยอะหน่อย
Interesting bit of set fact for you is the next bit of land that way is South Pole.
อืม Where Where?
The next bit of land that way is South Pole.
อ๋อ คุณพ่อบอกว่าทางด้านนู้นก็คือ South Pole. What about South Pole? ดูสิ สวยไหม แต่ว่ามันจะมีสาหร่ายแบบสาหร่ายทะเลเนี่ย เยอะไปหน่อย น้ำทะเลก็แบบใสนะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบทรายทรายทรายเขาละเอียดนะ ดูสิ เห็นไหมทรายละเอียดมาก นี่เราไป หาดก็ไม่ดำนะหาดเป็นหาดทรายละเอียด ดูอุ้ยน้ำขึ้นมา น้ำใสอ่ะ ถ้าเป็นฤดูร้อนนะ น่ามาเล่นน้ำมาก ตรงนี้เป็นจุดที่น้ำ น้ำจืดเขาไหลลงมาแบบ ลงมาทะเล ส่วนทะเลก็พยายามจะดันตัวเองเข้าไป แต่ว่าก็ดันไม่ได้ก็คือเข้ามาได้ประมาณ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ดูดีเป็นผักทะเลอะไรขึ้นมาแบบ
From the farms.
ฮะ
All that green has come from the farms.
อ๋อเหรอ
Yeah.
เนี่ย เป็นคลองแบบคลองน้ำจืดนะ แล้วก็ไหลลงทะเลเห็นไหมเป็นทางน้ำไหลมา แล้วทะเลก็พยายามคลื่นพยายามจะดันตัวเองเข้าไปแต่ว่า ก็มาได้ประมาณแค่ตรงนี้แหละ ขึ้นไปเหนือกว่านั้นไม่ได้ก็ถึงนี้น่าจะเป็นน้ำกร่อยมั้งเพราะว่าน้ำน้ำจืดกับน้ำทะเลมารวมกัน
How clear it is.
ดูสิน้ำใสมากเลย ขณะนี้เป็นคลองก็น้ำใสมาก สวยมากมาก อันนี้ก็คือจะเป็นชายทะเลนะ ชายทะเล
Yeah, go in that little,
โอเคนะ
little bit, see the creek again.
Already show ไง You not show them there หรอ คุณพอจะให้พาไปดูคลองน้ำใส แต่มันต้องฝ่าป่าเข้าไป เอ้ย มีอุนโกะด้วย อุนจิ ตรงนี้มันจะเป็นทางเล็กๆเข้าไป ที่คนเขาจะเข้าไปแบบไม่รู้นะ ไปเล่นน้ำหรืออะไร ไปดูมาไปดูกันปะจะพาไปนะคะ ทางมันก็จะป่าๆนิดนึงนะอุ้ย ข้ามก่อนปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น เป็นป่าป่าเหมือนแบบเป็นทางก็มีคนเดินไปอ่ะ เพราะมันเป็นทางเหมือนเป็นรอยเดินอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าไปชนถนนที่ไหนนะ คงจะเข้าไปนั่งเล่นหรือทำอะไร นี่จะพามาดูคลองน้ำใสเมื่อกี้นี้
Yeah, bit of, bit of a better view on how clear the water is.
อ่าให้ดูว่ามันสดมันใสชัดๆขนาดไหนอุ๊ยขอโทษในความกล้องสั่น มันมืดแล้วอะเนาะ It's dark getting dark ฝั่งนู้นก็คือมีทางรถเข้ามาเหมือนกันนะ คนก็คือสามารถเข้ามาได้จากทางนู้น ตรงนี้ที่เราอยู่มันจะเป็น free campsite ก็คือเป็นเป็นที่กางเต็นท์ฟรี สามารถกางได้ไม่ต้องเสียตังค์ แต่เขาก็ไม่มีอะไรให้นะ เพราะว่าเขาก็จะมีเป็นแบบลานเฉยๆ แต่ว่าก็ห้องน้ำอะไรก็ไม่มีเราก็เตรียมของเรามาเอง ดูสิดอกไม้สวยไหมมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ สวยดีนะ ดอกไม้เอ้ย ไปกันไปกัน ทางเล็กนิดนึง คนก็เข้ามากันเนาะ เราก็เข้ามาด้วย <laughs> กลับดีกว่า เพราะว่าเราก่อกองไฟเอาไว้ ขนาดทรายตรงนี้ยังละเอียดเลย ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับแคมป์ที่มัน free camp เราไม่ต้องเสียตังค์ไง <laughs> แต่ว่าเขาก็ไม่มีสาธารณูปโภคอะไรไว้บริการ มันมีอีกที่หนึ่งที่เขามีถัดไปเขามีห้องน้ำให้ แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่มีเป็นย่างอะค่ะคือต้องไปจอดริมทะเลเลย แล้วคุณพ่อก็กลัวว่า เราต้องตั้งกาซีโบด้วยถ้าเกิดว่าน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะยาก เราก็เลย
Little red flowers.
อืม เราก็เลยจอดมา มา มากางกันตรงนี้ แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลบ้านคนนะ เพราะว่าออกจากปากทางไปก็เป็นบ้านคน <laughs> เจอบ้านคนเลยอยู่ตรงนู้น เมื่อวานก็มีคนมาเดินออกกำลังกายเลียบริมทะเล ริมหาด ก็เมื่อคืนนี้คุณพ่อบอกว่ามีคนตั้งใจว่าจะมากางแคมป์เห็นขับรถขึ้นไปเนี่ย ตรงเป็นรอยล้อรถเนี่ย แล้วก็ประมาณห้าทุ่ม แล้วเขาก็เปลี่ยนใจ โชว์แล้วอ่ะ คุณพ่อไปเด็ดดอกไม้มาให้ทุกคน อันนี้ของให้ทุกคนนะ <laughs> คุณพ่อมอบให้ทุกคน และก็เต็นท์ของเรา แคมป์ แคมป์ของเรา ว้าว อ๋อ มันเบลอ bye bye สิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Bye bye.
ไว้เจอกันใหม่
Huh?
ไว้เจอกันใหม่
Yeah. Why'd you, why, why'd you go mine?
<laughs> ก็ดูวันนี้ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราก็จะกลับกันแล้วแหละ ตอนเย็นนี้เราจะกินอะไรกัน เดี๋ยวถ้าเผื่อว่าเรายังมีแบตเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันตอนเย็น เพราะว่าตอนเช้าของวันนี้เรากินกันไปแล้วเรียบร้อย เหลือมื้อเย็น กำลังคิดอยู่ว่าเราจะกิน เราจะย่างแกะกินหรือว่าเราจะผัดใส่ผักกิน เราจะหุงข้าวไหมยังไม่รู้ เพราะว่าเมื่อเย็นวานนี้เราหุงข้าวไปแล้ว แล้วข้าวเราก็เอามาผัดกินไปแล้ววันนี้ แต่เย็นนี้ เย็นนี้ยังไม่รู้จะกินอะไร ไว้เจอกันใหม่นะคะ